ขึ้นไป ถ้าคณะกรรมการ แนะนำนะคะหรือว่าอาจจะติชมบ้างเป็นบางวงก็ไม่ต้องเสียใจหรือไม่ต้องโกรธนะคะให้รับฟังไว้เป็นข้อมูลเพื่อน้องจะได้พัฒนาตัวเองให้เก่งยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านตัวแทนของคณะกรรมการที่จะขึ้นมาคอมเมนต์น้องนะคะท่านอาจารย์สมชายประพัฒน์พงศ์ค่ะจะมาคอมเมนต์ในเรื่องของดนตรีนะคะท่านอาจารย์สมชายจะบอกว่า แต่ละวงนะคะมีข้อดีข้อเสียยังไงในการผสมผสานเสียงดนตรี ในส่วนของเนื้อร้องทำนองนะคะ ท่านผอ.คะส่งใครขึ้นมาคะ เนื้อร้องนะคะ น้องจะได้นำไปพัฒนาตนเองนะคะหลังจากที่เราคอมเมนต์น้องเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการประกาศผลและเราก็จะเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลและปิดโครงการเป็นลำดับต่อไปซึ่งในการปิดโครงการตอนนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมท่านรองสุจินดาศรีวรขานะคะตอนนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านรองสุจินดาศรีวรขารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมด้วยค่ะ
ตอนนี้ดีไหมครับ
ค่ะ
จะให้เด็กขึ้นมาบนเวทีเลย
กลัวเวทีจะพังค่ะอาจารย์
โอ้ยให้มันพังไปเลยวันนี้
เพราะว่ามัน5 วงเท่าไหร่คะเนี่ย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาบนเวทีเลย
อ๋อจะให้มาฟังบนเวทีเหรอคะ ได้ให้มาฟังบนเวทีก็ได้นะคะ
พิธีกรจะไปไหนนะครับเวลาพังจะลงด้วยกัน
ดิฉันก็จะเอาตัวรอดคนเดียวแล้วนั่นเองจะให้อาจารย์พังคนเดียว
ครับ เดี๋ยวจะให้น้องๆขึ้นมาบนเวทีนะครับจะได้บันทึกภาพจะได้สวยด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะได้
ครับยืนเป็นเบียดกันก็ได้นะครับ
ยืนให้พอนะคะเวที
ครับ
ถ้าขึ้นมาพร้อมกันทั้ง5 วงอาจจะดูแคบไปนะคะมาด้านหน้านี้ก็ได้ค่ะลูกนี่แทรกมาตรงนี้ก็ได้
ถ้าเวลารับมอบรางวัลจะได้สวยถ่ายภาพจะได้
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ข้างในนะคะหน้าเวทียังว่างอยู่ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมที่เคารพทุกท่านค่ะเรียนเชิญนะคะตอนนี้เราจะเข้าสู่การประกาศผลและก็พิธีปิดแล้วค่ะขออนุญาตกราบเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ครับ เวที นี้ไม่พังแน่นะครับครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้บริหาร อบจ.นครพนมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับและก็ต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านณ ที่นี้นะครับที่มาร่วมสนับสนุนนะครับ เยาวชนของเรานะครับ ก่อนอื่น ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง5วงด้วยนะครับ ครับ ขอชื่นชม ในการพัฒนาตัวเอง บางทีก็มีลูกเล่นลูกบ้า มาสนับสนุนบนเวทีก็ไม่มีปัญหาสำหรับคะแนนของเรานะครับฉะนั้นผมก็ขอชื่นชม นักดนตรีทั้ง16วงนะครับ16วงตั้งแต่เมื่อวานนี้เราคัดเลือกมาจนเหลือ5วงสุดท้าย ในวันนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมจะขอคอมเมนต์เป็นภาพรวมเลยนะครับ เป็นภาพรวม แต่ละวงจะมีข้อดีข้อเสียเยอะแยะเลยนะครับวันนี้เราตัดสินคณะกรรมการเราคุยกัน คะแนนเปลี่ยนกันมากนะครับระหว่าง1กับ2นะครับแต่เราจะดูที่การนำเสนอ ความเป็นศิลปินนะครับของน้องๆทั้ง5วงนี้นะครับ ก็ต้องขอชมเชยทุกวงเลยนะครับการนำเสนอวันนี้ได้ดีขอชมเชยวง อะไรวงสุดท้ายสกาย วงสกาย ขอชมเชย ในการเล่นที่ ฟังแล้วรื่นหูนะครับฟังแล้วรื่นหู จะมีบทเพลงที่แต่งเองก็ขอชื่นชมมากสำหรับเพลงที่แต่งเองขอตินิดนึงสำหรับเพลงที่แต่งเองนะครับคือ เพลงที่แต่งเองนี้จะยากพอสมควร คณะกรรมการจะไม่รู้เนื้อเพลงบางทีน้องร้องผิดถูกเราก็ไม่ทราบนะครับดังนั้นก็ขอตัดคะแนนนิดนึงบนเวทีก็คือการนำเนื้อเพลงมาดูด้วยนะครับเวทีเป็นการแข่งขันนะครับเราไม่สามารถที่จะนำตรงนี้ขึ้นมาดูนะครับและเราไม่ทราบเนื้อเพลงนะครับก็ต้องขอตบมือให้กับวงน้องๆที่สร้างเพลงขึ้นมาใหม่นะครับขอเสียงตบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพลงนี้คิดว่า น้องๆรปนครพนม arrange เองแต่งเอง intro นะครับน้ำหนักขอ อีกสักนิดนึงระหว่างเครื่องเสียงเครื่องสายนิดนึงนะครับน้องๆต้องเทียบสายให้ แม่นที่สุดเลยก่อนขึ้นบนเวทีนะครับเพราะ บางตัวเพี้ยนกีตาร์ก็เพี้ยนบางทีนะครับ หนึ่งนะครับเครื่องสายนะครับเทียบเสียงให้ดีบางวงเพี้ยนนะครับ ยอมรับไหมครับว่าเพี้ยนนะครับ กีตาร์โดยเฉพาะกีตาร์นะครับอีกนิดนึง dynamic คือ ทำนองของเพลงแล้วก็น้ำหนักของเพลง dynamic คือน้ำหนักของเพลงนะครับการเล่นน้ำหนักนะครับการเล่นน้ำหนักของเพลงนี้สำคัญมากนะครับจะได้ feel ได้อารมณ์ของเพลงนะครับ สุดท้ายก็คือการนำเสนอ การนำเสนอทุกอย่างบนเวทีของเราตั้งแต่เพลงที่1เพลงที่2เพลงบังคับ หมายถึง acting ของนักดนตรีด้วยนะครับ นักดนตรีบางคนยืนทื่อเกินไปเฉยเกินไปนะครับอยู่กับที่บางทีหันหน้าหันหลังส่ายหัวส่ายไป ฉะนั้นต้องเข้ากับบทเพลงด้วยการนำเสนอก็คือการทำให้คนฟัง สนุกตื่นเต้นนะครับกับบทเพลงที่เราเล่น นะครับไม่เหมือนกับว่าบางคนเหมือนถูกบังคับมาเล่นนะครับฉะนั้นวันนี้ต้องเสนอนำความสนุกให้เราคณะกรรมการของเราก็ดูเหตุผลทุกๆอย่างนะครับอย่างว่าการเล่นการขึ้นบนเวที acting สัดส่วน unison การเล่นโน้ต น้ำหนักหนักเบาการร้อง อีกนิดหนึ่ง คุณครูถึงจะขึ้นมาไหมครับ คุณครูนิวัฒน์จะขึ้นมาหรือเปล่า อีกนิดหนึ่งนะครับ เพลงสตริงนี้นะครับจะมีทีมหนึ่งตีโจทย์ไม่แตก ก็นำเพลง Holiday มาเล่นนะครับ Holiday มาเล่นเป็นเพลงของ Scorpion นะครับ ก็คือมันเป็นเพลงสากลคือเป็นเพลงฝรั่งแล้วนะครับ ฉะนั้นบางอย่างอย่างมีวงหนึ่งมีวงเล่น Smoke on the Water ตรงนั้นนำเข้าสู่บทเพลงได้ เป็นหัวเพลงตัดเพลงนะครับการ cover เพลง ของน้องๆก็ถือว่าวันนี้คณะกรรมการได้ใจชอบเยอะนะครับการทำนองก็ใช้ตบมือกัน cover เพลงหน่อยนะครับวันนี้ทำได้ดีนะครับอนาคตเราจะไม่ดูที่นี่นะครับเดี๋ยวนี้เราจะไม่ดูเราดูถึงอนาคตของน้องๆเขานะครับนักร้องเราก็เข้าค่ายมาแล้วเดี๋ยวจะมีศิลปินดนตรีเข้าค่าย นะครับดีไม่ดีเข้าค่ายมวยไปเลยก็ได้นะครับ ในเรื่องคำร้องนิดนึงเรื่องคำร้องเรื่องดนตรีผ่านไปแล้วคำร้อง บางคำนะครับเช่น ลา ลาเธอหรือมีท่อนหนึ่ง ทำร้ายขอให้มีรอเรือสักนิดนึงการหันปริ้นสักนิดนึงนะครับ มันก็พอคนฟังได้นะครับในช่วงนี้บางคำนะครับบางคำเพลงต่ำ เพลงต่ำเสียงเพลงต่ำร้อง บางเพลงคีย์ของเรา เสียงของเราน้ำเสียงของเราอาจจะสูงกว่าแผ่นก็ได้เราดึงขึ้นไปนิดนึงถ้าปลายต่ำมันจะไม่ชัด เสียงร้องของเราจะไม่ชัดนะครับทำให้ฟังคนฟังข้างล่างแล้วไม่มีความชัดเจนไม่มีความชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ขอฝากเรื่องการ บีบคีย์ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งก็ได้ไม่จำเป็นต้องเล่นเหมือนแผ่นเขาเลยนะครับ และสัดส่วนบางคำสัดส่วนบางคำอย่า ลงตรงเกินไปนะครับลงตรงเกินไปคำร้อง ก็ให้เคลื่อนนิดนึงมันจะได้ feel ได้อารมณ์ได้ความรู้สึกดีกว่านะครับก็ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์สมชายประพัฒน์พงศ์นะคะสมกับที่ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในเรื่องของการดนตรีจริงๆนะคะน้องๆฟังแแล้วเก็บไปพัฒนาตนเองทุกๆวงนะคะที่แสดงจบไปเมื่อสักครู่อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่พอสมควรไม่มีในตำราให้น้องศึกษานะคะประสบการณ์นี้ได้จากชีวิตจริงล้วนๆในเวทีแห่งนี้เท่านั้นนะคะอาจารย์เตรียมนะคะทั้งสมองนะคะเตรียมทั้งคำแนะนำเตรียมทั้งคำคอมเมนต์ต่างๆเพื่อที่จะให้น้องได้นำไปพัฒนาตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่ท่านดร.สมชอบนิติพจน์ท่านพูดเสมอว่าการพัฒนาคนนะคะคือให้พัฒนาจากประสบการณ์ชีวิตได้ผลดีกว่าการพัฒนาตามทฤษฎีด้วยซ้ำนะคะอันนี้ถือว่าน้องได้ศึกษาจากประสบการณ์ชีวิตจริงแล้ววันนี้ได้อะไรหลายๆอย่างจากเวทีนี้ใช่ไหมคะได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งคำคอมเมนต์จากคณะอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะก็ขอให้นำคำคอมเมนต์ของกรรมการกลับไปพัฒนาตัวเองให้เก่งยิ่งขึ้นไปเพื่อโอกาสหน้านะคะแพ้ชนะไม่สำคัญใช่ไหมคะ หลายๆวงบอกว่าไม่ได้สนใจเรื่องรางวัลด้วยซ้ำใช่ไหมคะขอให้ได้มีเวทีได้แสดงออกในวันนี้เท่านั้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้ง5ทีมด้วยค่ะ ตอนนี้ผล การประกวดทั้ง5วงออกมาแล้วนะคะคณะกรรมการได้ใช้วิจารณญาณนะคะใช้เวลาในการที่จะกลั่นกรองทั้งข้อดีข้อเสียทั้ง5วงอย่างที่ ดิฉันบอกไปตั้งแต่ต้นว่า วงที่คิดว่าตัวเองเล่นดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ผู้ชนะเลิศก็ได้ นะคะหรือวงที่คิดว่าตัวเองด้อยที่สุดอาจจะเป็นผู้ชนะเลิศก็ได้ในวันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นพร้อมหรือยังที่จะรับฟังการประกาศผล พร้อมแล้วนะคะทำใจดีๆหายใจลึกๆนะคะท่านผู้ชมนะคะพร้อมที่จะฟังผลการประกวดในวันนี้หรือยังคะ ผลการตัดสินการประกวด วงดนตรีสตริงต้านภัยยาเสพติด To Be Number 1 ประจำปีพุทธศักราช 2556 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมในรอบชิงชนะเลิศออกมาดังนี้ค่ะ ดิฉันจะขออนุญาตประกาศวงที่ได้รางวัลชมเชย ก่อนนะคะ สำหรับวงที่ได้รับรางวัลชมเชย มีอยู่2วงด้วยกัน เราไม่ได้เรียงลำดับว่าใครได้ที่1ที่2สำหรับรางวัลชมเชยนะคะ2รางวัล ปรากฏว่า รางวัลชมเชยวงที่1 ชิคเก้นลิตเติ้ลค่ะ รางวัลชมเชยวงที่สอง ฟิกชั่นค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสองทีมนะคะได้รับรางวัลชมเชย ค่ะ ทราบผลไปแล้วสำหรับรางวัลชมเชยทีนี้ก็จะเหลืออีก3วงนะคะหัวใจตุ้มๆต่อมๆอยู่ว่าใครจะได้ที่1ที่2ที่3ขออนุญาตประกาศรางวัลที่3ก่อน ผู้ที่ได้ รางวัล ที่3นะคะ รองชนะเลิศอันดับ2ในเวทีประกวดสตริงต้านภัยยาเสพติดในวันนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ท็อปอัพค่ะ จากเชียงยืนวิทยา ทีนี้ก็จะเหลืออีก2วงสุดท้าย2วงสุดท้ายใครเอ่ย ขออนุญาตประกาศ รางวัลรองชนะเลิศ อันดับ1และวงที่เหลือก็หมายถึงรางวัลชนะเลิศ อีก2วงที่เหลือนะคะวงที่ประกาศก่อนหมายถึงวงที่ได้รองชนะเลิศอันดับ1และวงที่ไม่ได้ประกาศหมายถึง รางวัลชนะเลิศ วงที่ ได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งในเวทีการประกวดวงสตริงต้านภัยยาเสพติด To Be Number 1 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมคือ วงสกายค่ะ เพราะฉะนั้น ก็หมายถึงว่า วงชนะเลิศคือ Modify นะคะผลการประกวดออกมาแล้วนะคะผลคะแนนของคณะกรรมการถือเป็นเอกฉันท์นะคะท่านคณะกรรมการพิจารณาแล้วว่ามีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงรวบรวมคะแนนแล้วเพราะฉะนั้นลำดับต่อไปก็จะเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลให้กับผู้ประกวดทั้ง5วงค่ะ Modify นะคะวงที่ชนะเลิศนะคะมีแขกผู้มีเกียรติหลายท่านอยากให้น้องแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าสังกัดอยู่ที่ไหนยังไงเพื่อที่ แขกผู้มีเกียรติหลายท่านบอกว่าจะติดต่อน้องไปแสดงนะคะตอนนี้มีผู้สนใจหลายท่านนะคะอ้าวมายืนข้างหน้าเลยวงที่ชนะเลิศนะคะ วงชนะเลิศแนะนำตัวเองอีกครั้งนะคะบอกเบอร์โทรศัพท์ไปพร้อมเลยก็ได้
สวัสดีครับผมเด็กชายหรือนายวรวัฒน์นวลศรี เรียนอยู่ชั้นม .6/1 ที่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับ ชื่อเล่นชื่อแขกครับ
สวัสดีครับผมนายกฤษณะบัวเกณฑ์เรียนอยู่โรงเรียนนครพนมวิทยาคมม 6/5 ชื่อเล่นชื่อเจครับ
สวัสดีครับผมนายอภิสิทธิ์ธีรโพธครับอยู่โรงเรียนนครพนม5/7ครับ
สวัสดีครับผมนายเจนรงค์ชนะเขตครับโรงเรียนนครพนมวิทยาคมครับชื่อเล่นชื่อโมดครับ
สวัสดีครับผมนายสหรัฐแสงสาชื่อเล่นชื่อเจมส์5/7ครับ
สวัสดีครับผมนายสาตาพลหาราชโรงเรียนนครพนมวิทยาคม ศึกษาชั้นม .6/9 ชื่อเล่นชื่อโจอี้ครับ ครับ
ท่านผู้ชมชมไปแล้วในการประกวดเมื่อสักครู่ วงนี้น่าจะมีจุดสังเกตอยู่คนหนึ่งน่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าที่ผมยาวๆออกมาใช่ไหม ฮะเขากลับแล้วเหรอไม่ใช่คนนี้นะ <laughs> วงนี้ข้อพิเศษของเขาคือเขามีจุดขายของเขานั่นเองนะคะเขาสามารถที่จะ entertain กับท่านผู้ชมนะคะสื่อสารกับท่านผู้ชมอย่างเป็นธรรมชาตินะคะอันนี้คือจุดเด่นของว นี้ที่เขาชนะเลิศเพราะฉะนั้นอีก4วงนะคะจำไว้นะคะแล้วก็สามารถไปปรับใช้กับวงของตัวเองได้นะคะ น้องกลับเข้าไปยืนที่เดิมได้แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปจะเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลแล้วค่ะ น้องเช็คไมค์ตัวนี้ให้ด้วยนะคะ การประกวดวงดนตรีสตริงต้านภัยยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมของเราก็ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วนะคะด้วยการนำของท่านดร.สมชอบวิธิพจน์นะคะได้นำโครงการดีๆเช่นนี้มาให้กับลูกๆหลานๆเยาวชนจังหวัดนครพนมของเราได้มีโอกาสมีเวทีแสดงความสามารถนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะได้ให้น้องลงไปรอข้างล่างก่อนนะคะสักครู่หนึ่ง ตรงด้านหน้านี้ก็ได้ลูกนะคะเดี๋ยวจะได้เชิญท่านประธานขึ้นสู่เวทีแล้วก็จะได้เรียกขึ้นทีละวงนะคะพอเวลาพิธีกรเรียกขึ้นมารับรางวัลให้ขึ้นมาเต็มวงนะคะ